เอาใจสายหน้าดินกันบ้างนะครับน้าไทยจัดเจ้าตัวนี้มาเพิ่มให้แล้ว กับเจ้า สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับน้าไทยจากร้านตกปลา The Fisher บางพลี วันนี้น้าไทยมีไอเทมดีๆมาแนะนำนั่นก็คือ ทุ่นกระสือ หรือทุ่นลอยบวกตะกร้อนั่นเอง เจ้าทุ่นกระสือตัวนี้มีด้วยกันทั้งหมด สาม ขนาดนะครับ เล็ก ทุ่นขนาด สี่จุดห้า เซนติเมตร กลาง ทุ่นขนาด ห้า เซนติเมตร ใหญ่ ทุ่นขนาด เจ็ดจุดห้า เซนติเมตร ส่วนตะกร้อขนาด สี่ เซนติเมตร เท่ากันทุกเบอร์ครับ และคุณสมบัติเจ้าทุ่นตัวนี้ก็คือ ลอยนิ่ง มองเห็นได้ง่าย ตอบสนองไว เหมาะกับทั้งตกปลาบ่อ และตกปลาตามธรรมชาติ ใช้ได้กับปลาที่กินผิวน้ำ เช่น ปลาสวาย ปลาบึก และปลาใหญ่ชนิดอื่น ๆ อีกหลายชนิด วัสดุเจ้าทุ่นกระสือนี่ก็แข็งแรง ทนทานไม่หักง่ายครับ ใช้งานกันยาวๆเลย ใส่ลูกหมุนมาอย่างดี ใช้งานง่ายสุดๆ หนึ่งชุดราคาเพียง สามสิบ บาทเท่านั้น เบอร์เล็กๆ ก็เหมาะกับหมายที่ปลากินระแวงนะครับ ไม่ชอบทุ่นใหญ่ หรือใครที่ชอบตีไกลๆ เป้าชัดๆ ก็จัดเบอร์ใหญ่ได้เลยครับ ก็สำหรับพี่ๆนะๆคนไหนที่สนใจเจ้าทุ่นกระสือตัวนี้อยู่ ก็สามารถกดสั่งได้ที่ตะกร้าด้านล่างนี่เลยครับสำหรับวันนี้น้าไทยต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ